ไปดีกว่า
เอ้ยมันเสียงอีเวนต์หมดก่อน
เอ้ยแล้วช่วยประกอบการ ป้องกัน
เข้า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 มีบ้านด้วยคุณไปไหม
เอาดิ
ว้า
จอดโอ้โหเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
ว ผมลงเลยนะอุ้ยมีมา
เฮ้ยมา
มา มา มาพอนี่ปะ
มีด้วย เดี๋ยวเอ้ยมา มาขาวมาดำ
เอาไปไหม ถือได้ปะ ถือไม่ได้เหรอ
เมื่อกี้คุณบอกว่าม้าโพนี่ใช่ไหม
ไม่อ่ะมีตอกหมา ทำไมคุณทำแบบนี้ ยืดแขนเท้าจะกระเร
ว่า ผมผมโดนเดอะโวโดยไม่ได้ทราบสาเหตุได้อ่ะ
คุณเห็น
ผมผมคุณเดินทีละเฟรมอ่ะ ตอนนี้ผมกำลังปิง
ไม่เป็นไร
ต้องขออภัยนะเนื่องจากว่าเน็ตผม เอ่อ มันไม่ทำงานอย่างเต็มที่เท่าไหร่นะมันอู้งานนะเน็ตผม
คุณอยาก คุณ คุณไปไหน
ผมไปบ้านแล้ว
ไป
เนี่ยบ้านผม
คุณช่วยด้วย
อย่างน้อยเราก็มีบ้านที่ปลอดภัยป้องกันว่าแต่
ผมหายบักแล้ว
ผมกลับมาจุด save เฮ้ยผม save ฝึก
คุณคุณเอามาไหมหรือไม่เอา ไม่เอาไม่มีอ่าน
มันมัน มันมันไม่มีอาน่ะ
ไปบ้านไป
คุณคุณก็ต้องหาเอาดี
ทำตามใจ อุ้ยม้าขายได้ปะ
มันมีอานซื้อเปล่า
ขายม้าได้ไหม
โอ้โห
คุณลูกปั้นคุณลูกเอาลูกปั้นนะไหมคุณเดียวลูกปั้นนะไหม
โอ้ โคตรโล่งเลยว่ะ เอามาดิ
เราไปขายดิ
ได้ดินอน
คุณเอากระดาษไปด้วย
เฮ้ยเอามาเลยมัน ยังไม่สำรวจอะไรอย่างเลยเนี่ย
อะไรเอากระดาษด้วย
เรายังมาดูรายละเอียดกันดีกว่านะเออประตูอ๋อประตูอิฐ แล้วก็ประตูไม้
is
มันคืออิฐใช่ไหมหรือเป็นไม้อัดแท่งเลยเฉย
is ฮะ มันคือ หินอิฐ
มาเรื่องเลยเนี่ย
มาแล้วจะโคงนะค่ายตัวสีน้ำตาลอ่ะ
ฆ่าตัวดีเปล่า ทำไมไม่ต้องเสียน้ำตาตลอดเลย
ก็ตัวอื่นมันดูเท่ดิ
โอ้สีดำอ่ะ
สีดำก็ดูเท่
สีดำก็ข้อจะของผมนะ
นั่นแหละ
ผมกำลังปิง ช่วยผมด้วย
ผมปิงปงบังรังงงง
คุณทำ ผมกำลังเห็นคุณโอ้คุณว่าไปไหนก็ไม่รู้
ผมก็จิกจักจิกจักจิกจัก
นี่มัน ก็มีเอาไปไหน โอ้ย
อะไรคุณเมนกูเดแบนดูเดแบนดูเด
ซอมบี้มัน มันกำลังลอยตัว
ลอยตัวไปทะเลเอาลูกปั้นไปขายยะ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นวะบั๊กเหรอ
แบ็คเหรอ
เฮ้ยบั๊กแล้วไม่ปุ่มนี่มันเรื่องเลยเนี่ย
ปุ่มนี้เยอะมากเลย เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
รูปปั้นหาย
เออสงสัยหลงกลางทาง
ว่ามันมันมีอะไรแปลกๆว่ะ
คุณเผือก
ว่าเกมบั๊ก ว่าเกมบั๊กว่ะ เฮ้ยมืดแล้วเหรอ
คุณสีอะไรวะ
อ๋อนี่ไง โห
อุ้ยแวมไพร์คุณ
ห้าดอลลาร์
คุณแวมไพร์
รูปปั้นขนาดนั้นไรฮันล่าห้าดอลลาร์เองอะ
คุณแวมไพร์ คุณแวมไพร์
ไม่ไม่เป็นไพ่
แวมไพร์มันขายได้ด้วยนะขายได้ราคาดีเลยแหละ
ก็เยี่ยมดิเอาดิเอาดิ
แต่คุณต้องระวังนะมันโหดมาก
ปกติ
อืม
อืม
หมาป่ามาด้วยว่ะ
ผมไม่เคยเล่น
มาเลยมาเลย
เอ่อเองไปไกลขนาดนี้นะปกติเวลาผมเล่นจริงๆผมหาคนแบกเอานะฮะเราจะหาคนแบกเอา
คุณต้องดูระวังเฮ้ยมันมาแล้วมันยิง
เราจะไม่ใช้ฝีมือตัวเองครับเราหาคนแบกเอานะฮะ
คุณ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  คุณลูกกระสุน
แต่นี่คือครั้งแรกผมมาไกลได้ไกลขนาดนี้นะ
คุณ เดี๋ยวตอนเช้า
เนื่องจากผมตายตลอดเลย
คุณอยู่ถึงตอนเช้าก่อนนะ
ได้ดิ
แล้วเราก็ค่อยเก็บเราค่อยเก็บศพเป็นไพ่ไปขายไงโง่
แล้วเราก็เราทำอะไรจ้ะ เฮ้ยเรามันไปสู้แล้วมือแล้วก็มีเนี่ย
ช่วยสู้ดิมา
มาดิ
มันอยู่ฝั่งไหนวะ
เขาก็ยังไม่รู้เลย
นี่ตรงนี้ตรงนี้ไงลูกกระสุนรถ
เอาดิ ขโมยได้ไหมอ่ะ โอ้นี่ไงผมเจอแล้ว นี่ไงมันพายเดี๋ยวมัน
เก็บเก็บ
ถ้าผมเอาไปตากใส่แดงนานๆเนี่ยมันจะหายเปล่า
โอ๊ยตกใจเลย ชีพี คุณแกล้งผมอะ
แกล้งอะไร
แล้วผมคิดว่าตัวอะไร
อยู่ไม่ได้เจตนาแต่มันเกิดได้ไงวะ
เก็บเลย
เก็บอยู่แล้วเพื่อไปเก็บสิ
เก็บแล้ว
มีแค่นี้เหรอ
มันยังมีอีกนี่
อ๋อโอเค เอาละทุกคน
เดี๋ยวผมค่ะ
เรามาเอ่อ
อะไรอ่ะ
เก็บศพกันดีกว่าเออ
ใช่จะคิดว่าใคร
รู้สึกเป็นอิ่มจังเลยวะเนี่ย
หลังนู้นมีไหม
อยู่ๆก็มีคนช่วยนะ ไม่รู้ว่ามันยิงได้ไงแต่ว่าผมก็ขอบคุณด้วยที่อยู่ก็มีวิญญาณมายิงให้ผมเอง
ดูหลอดเลือดดูหลอดเลือด หลอดเลือดหลอดเลือด
หลอดเลือดคืออะไรอ่ะ
หลอดเลือดเป็นไพ่
อ๋อ
ข้างหลังนะ คุณไปดู นั่นไง
ว้าวมันมันสปอนตรงนี้พอดีเลย
โอ้ยคุณนะตรงนั้นก็มี โอ้ย
โอ้โห
คุณเหล็กอะ
อ่ะท่าตายอนาถาทุกตัวเลยวะ
เฮ้ยไม่ มันไม่รู้ว่ามัน
โอ้มันปิงอะดิผมดูวาร์ป
คุณผมอยากเก็บ
ผมวาร์ป
ผมโอ้ยจะไปหาไอ้พายว่าผมจะขโมยที่มันก็เอาผมมาอยู่ที่เดิม
คุณโดนเลเคียมว่ะ
เก็บไม่ได้เลยว่ะเกม
โอ้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ว้าหายไปมันอยู่ในตัวเรา
ผมผมผมเล็กว่า <laughs> โอ้ help me
เดี๋ยวมี
ผม